ตรงประตูนะฮะมีแสงเรืองๆอยู่นะ ในกล้องเนี่ยมองไม่เห็นนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีแสงจริงๆนะครับ ตรงประตูนะ ข้างนั้นก็มีนะครับ โอ้เราต้องเร่ง เปลี่ยนสี สวยมากนะครับ เปลี่ยนได้ 64 เฉดสี ปิดก็ได้นะครับนี่ปิดก็ได้ 1 2 3 ปิด อันนี้แสงจ้านะครับ ว้าว สวยมากนะฮะ สวย เปลี่ยนสีนะครับ โอเค ไฟ ambient light นะฮะ ตรงประตูมีแสงนะ ทำไมมันมองไม่เห็นนะในกล้องเนาะมันมีแสงเล็กๆนะครับเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย อันนี้ขวดสเปรย์นะ เนี่ยขวดสเปรย์มันจะสะท้อนแสงอยู่ในนี้เห็นไหม นี่นะครับ มันมีแสงเล็กๆอยู่ในซอกประตูนะ เห็นไหมฮะเนี่ยฮะนี่นะฮะ เนี่ยมีแสงเล็กๆนะ เป็นอันว่าที่แผงประตูก็มีเล็กๆ โอเค แอร์หนาวมากนะครับ โอ้โห โคตรหนาวเลย แอร์โตโยต้า นี่เปิดแค่เกียร์หนึ่งนะ สวยยอมรับว่าสวยแล้วขับดีมากนะครับ ขับพุ่งดีนะฮะ ไม่อืดนะครับ ที่ใครว่าอืดนะฮะ อย่าไปเชื่อนะครับ โอ้โห ผมรับรถมาวันนี้ขับพุ่งมาก แซงรถได้แบบได้ดั่งใจเลยนะฮะ ใครตัดสินใจอยู่นะฮะ รีบจองเลยนะครับ รถดีมากครับ ขับดีมากฮะ เครื่องเสียงกระเพาะครับ นี่นะฮะพวงมาลัยสวยมากนะเนี่ย มีไฟด้วย นี่นะครับ จัดเต็มนะฮะรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ สุดยอด ไปซื้อของให้หมากินก่อนนะครับ สวัสดีครับ